ใส่ประแจง่ายง่ายเด้อบัดหานี่บ่ฮู้เนาะขอบคุณทั้งสิบเจ็ดเลิฟค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีพี่มานีพี่มานีก็สวัสดีพี่เสือเย็นจ้าเสือเย็นก็สวัสดีมานีน้องมานีก็สวัสดีพี่เสือเย็นคุณเสือเย็นสวัสดีคุณชูใจค่ะพี่นาโคบอกว่าสวัสดีเสือเย็นอ่าแม่อรุณก็พี่เย็นพี่เสือเย็นสวัสดีคุณชูใจสวัสดีคุณเสือเย็นค่ะยายไก่กินข้าวสองจานเลยได้นี่คุณเสือเย็นมากินข้าวน้ำกันเด้อจ้ะวันมื้อนี้มีเมนูปลาทูทอดน้ำพริกกะปิผักต้มเนาะเข้ากันอยู่เมนูนี่มันเข้ากันนะกินกับผักอีหยังก็เข้ากันน้ำพริกกะปิเนี่ยคือเมนูไหนก็เข้ากับผักทุกอย่างกินได้ทุกอย่างน้ำพริกปลาทูปลาร้ากระเบือแล้วล่ะกินไปกินมากก็บ่แซ่บดอกน้ำพริกปลาทูน้ำพริกปลาร้าเนี่ยมันเบื่อให้แน่แต่น้ำพริกกะปินี่ล่ะกินบ่เบื่อเป็นคนที่มักกินน้ำพริกกะปิเนาะน้ำพริกกะปิน้ำน้ำพริกกะปิกินบ่เบื่อดอกน้ำพริกปลาร้ามันเบื่อไวปลาทูน้ำพริกปลาทูปลาร้าเบื่อไวน้ำพริกปลาร้าก็ต้องกินกับผักดองเนาะผักดองเนาะผักกะหล่ำผักหอมดองเนาะอร่อยเนาะกินกับน้ำพริกกะปิก็เข้ากันเข้ากันทุกเมนูแอะไปเกาให้หยังนั่นไปเกาให้หยังสร้างความเสียหายเด้เด็กหน่อยมื้อนี้ให้ขึ้นมาบ้านก็สร้างความเสียหายเด้เกานั่นเกานี่จักแม่นมันมือซนสิลงไปข้างล่างบ่นี่สิลงไปข้างล่างบ่นี่มองหน้าเด้หูหูจักอยู่เด้คันคันคันหายให้ก็มองหน้าสะล้อนอยู่แมวก็ได้พากันขึ้นมาก็ขึ้นทำร้ายเขาของเกานั่นเกานี่เออคุณชูใจบอกว่าพี่คำคือคักแท้พี่คำคักพี่คำคือคักอันคุณเสือเย็นสวัสดีนะโคกอย่าลืมมาเอาเสื้อนะคะบ่ายสองโมงผู้ใดเสื้ออีหยังแม่อรุณคุณชูใจหัวใจกดคุณชูใจกับหัวเราะมาค่ะ พี่คำเจ้าซื้อมาอีกเครื่องไปจะได้ไลฟ์สดแนวแต่ว่าพี่คำเพิ่นบ่มักไลฟ์สดแนวนอนเพิ่นว่าหมู่หน่อย พี่คำเพิ่นว่าหมู่หน่อยเพิ่นบ่มักไลฟ์สดแนวนอนดอกพี่คำอ่ะเพิ่นมักแนวตั้งเพิ่นบ่เพิ่นบ่ม่วนเพิ่นคนคนมักสนุกเนาะ พี่คำเรามักม่วนมักสนุกเนาะ คนมักม่วนมักสนุกเราบ่มักไลฟ์สดแนวนอนเรามักมักไลฟ์สดแนวตั้ง แต่ว่ายายไก่มักไลฟ์สดแนวตั้งไหมโอ้ยแนวนอนไหม ข่อยไปสระผมก่อนเด้อไปสระผมติ คือสระไว้แท้ ข่อยไปสระผมก่อนเด้อเพิ่นว่า จ้าไปเลยจ้าตามสบายจ้า หัวใจกดกด พี่นาโคกพี่นาโคกกับหัวเราะมาจ้า เจ้าไปสระผมข่อยก็สิลงคือกันนั่นล่ะข่อยสิลงไปปอกหอมได้บัดหานี่ ข่อยก็สิขอตัวลงคือกันเด้บัดหานี่ ยกมือเด้อค่ะยกมือเด้อพี่คำเพิ่นไปสระผมแล้วยายไก่ก็สิขอลงคือกันนั่นล่ะอันนั่งไปนั่งมาก็ชั่วโมงหนึ่งก็สิบเก้านาทีแล้วค่ะ เวลาเลยเหรอตัวยกมือเด้อค่ะยกมือยกมือ bye bye นะคะคุณเพ็ญศรีคุณนาโคก คุณชูใจคุณยายอลิสคุณเสือเย็น อัน คุณเพ็ญศรีก็ยกมือ bye bye มานะคะ น้องมณีกับไออูยกมือ bye bye ค่ะ ยายอิงออนยายอิงออนไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกท่านขอบคุณที่มาให้กำลังใจนงนาทค่ะ ขอบคุณทั้งสิบเจ็ด love ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะคุณยายจ๋าขอขอบคุณนะคะ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนค่ะเดี๋ยวยายไก่ทำไฮไลท์ก่อนนะแป๊บหนึ่ง